สวัสดีครับผม สวัสดีครับก็ เจอกับผมเนาะพี่น้องเนาะ จากกูเกษตรฮอร์โมนนะครับผม คลิปนี้นะครับผมสิมา พาพี่น้องฟังนะครับ ว่าที่บอกให้พี่น้องฟังเรื่องของปุ๋ยหมักนะครับผมนะครับ ตัวนี้ สี่เดือนครับผมมันสี่เดือน มันสี่เดือนใส่ รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักนะครับ เป็นปุ๋ยหมักสูตรหมักปลาหอยเชอรี่เนาะพี่น้องแล้วก็เป็น พืช พืชผลไม้สีเหลืองนะครับผมก็จะเป็นกล้วยสุกแล้วก็เป็นข้าวสุกหมักแล้วก็น้ำซาวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าผู้ใดเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดติดตามผมแล้วก็หรือว่าเข้าไปเบิ่งในในในช่องของผมเนี่ย นะครับที่มีคลิป การกู้มันกู้มันกู้หยังนะครับ เป็นคลิปที่ผมทดลองใส่ปุ๋ยหมักมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนั้นผมยังไม่ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักนะครับ ก็จะเป็นพ่นปุ๋ยหมักทั้งใบไป ตัวนั้นใส่ปุ๋ยหมักทั้งใบไปนะครับผมแต่ว่ามันผ่านแรงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มันสี่เดือนนะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักเราผมก็เอามาเฮ็ดใหม่แล้ว ตัวนั้นคือทดลองใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็โอเค ถ้าพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งปุ๋ยหมักที่ผมบอกนี่ สิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยหมักให้นี่คือยาวนะครับ หัวยาวนะครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเบิ่งครับ นี่นะครับ หัวยาวนะครับ หัวเขาสิยาว เบิ่งครับนี่ หัวออกยาวนะพี่น้องเนาะ หัวสิยาวเลยพุ่นน่ะลงใบนี่บ่ได้ขุดไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ขุดง่ายก็เลยเบิ่งนี่ นี่คือหัวยาวนะครับ บ่ได้เป็นพันธุ์ที่หัวยาวนะครับนี่ นี่คือก้านแดงแปดหนึ่งนี่ครับ ก้านแดงแปดหนึ่งอันนี้กำลังลงหัวเนาะพี่น้องเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งมาใส่สูตรระเบิดหัว ไปได้สองอาทิตย์ ผมใส่ปุ๋ยระเบิดหัวไปสองอาทิตย์นี่คือ ปุ๋ยเคมีสูตรระเบิดหัวศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ ยังบ่ยังบ่ถือกับว่า เขาทำงานแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยทางดินนี่เขาสิใส่ เขาสิผลิตเป็นอาหารได้ประมาณ สามอาทิตย์ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะประมาณสิบห้ามื้อขึ้นนี่ละสองอาทิตย์ขึ้นนี่ละเขาเริ่มแล้วเริ่มที่มีปฏิกิริยาในการ ดูดดูดดูดสารอาหารของศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปแล้วก็ไปผลิตแล้ว แต่ว่าก็มีส่วนน้อยหนึงแต่ว่า ตามที่ผมสั่งมาเลยนี่คือ ผมใส่ปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องเนาะถ้าตามช่องของผมนี่ ใส่ปุ๋ยหมัก ตอน หนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะครับสร้างโครงสร้างแล้วก็ สร้างลำต้นสร้างใบก่อนนะครับผมด้วยปุ๋ยหมักนะครับ นี่นะครับผมกับผลของมันเนาะ เราผมมาใส่ระเบิด หัวศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปได้สองอาทิตย์ครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้คือ ผมกการันตีได้เลยว่า เป็นประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักเนาะครับเนาะ การันตีได้เลย เพราะว่า มันก็เพิ่งใส่เคมีไปสองแค่สองอาทิตย์เองครับพี่น้องครับ นี่ครับคือโครงสร้างเขามาแล้วได้แล้วนะหัวยาวใหญ่ครับ สี่เดือนนะครับนี่ ตอนแปลงนี้ปลูกวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเนาะวันพืชมงคลน่ะ นะครับ สี่เดือนนะครับผม ตอนนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสามสี่เดือนกับอีกห้ามื้อนะประมาณห้าหกมื้อ แต่ว่าการันตีปุ๋ยหมักคือยาวครับพี่น้องเบิ้ง เนาะ อันนี้บ่แม่นพันธุ์ที่หัวยาวนะครับเป็นก้านแดงนี่เบิ้งเบิ้งนี่ก้านแดงแปดหนึ่ง นี่ครับก้านแดงก้านแดงแปดหนึ่ง นะครับผม นะครับ ต้นก็ยังบ่สูงปานใดก็ คร่าวๆความสูงถึงยอดนี่ก็ประมาณจาก แปดสิบเซนก็สูสีกับหัวพุ่นล่ะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งระยะต้นขึ้นไปนี่เราเบิ่งระยะหัวไปพี่ นะครับโอ้โห สูสีเลยครับเบิ่งครับพี่น้องครับ ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักนะครับผมกล้าการันตีได้เลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามีคลิป ในช่องของผมตอนผมกู้มันแปดเก้าเนาะ หัวสียาวยาวแบบนี้แหละครับยาวแบบนี้เลย คือการันตีแล้วว่าหัว หัวของ ปุ๋ยหมักนี่เฮ็ดให้หัวยาวนะครับผม นะครับ หัวยาวแล้วก็สิใหญ่อยู่ดอกนะครับแต่ว่าเขา ใหญ่พร้อมพอเขามาเสริมศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือปุ๋ยเกรดเคมีลงไป ตัวระเบิดหัวเนี่ย เขาก็สิใหญ่ขึ้นคักเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สี่เดือนนะครับพี่น้อง เหลือเวลาอีกผมก็กะว่าสิสิบเดือนกู้เนี่ยพี่น้องครับ ถ้าสิบเดือนกู้นี่คือสิสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังบ่เบิ่งหัวเบิดนะครับนี่หัวอยู่ข้างล่างอีกผมบ่ได้ขูดนะ เนี่ยครับหัวไปข้างล่างทั้งเสียมีอีกเยอะเลยครับนะนะตรงนั้นครับข้างล่าง มีอีกเป็นสั้นอยู่ครับ อันนี้คือพันแปดหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งเกษตรศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็น ของเกษตรศาสตร์ครับพี่น้องเบิ่ง <laughs> ยาวพี่น้องครับ ผมว่าสูสีเกือบเมตรนะครับผม ประมาณเก้าสิบเซนกว่า นะครับ เบิ่งครับบักยังยาวเลยพี่น้อง เนี่ยเขาจะไปต่อได้อีกครับ เพราะว่าเขายังน้อยอยู่สี่เดือน แต่ว่าตรงนี้ที่เป็นที่เป็นเบื้องต้นน้อยแล้วเกษตรศาสตร์นี่นี่พี่น้องเกษตรศาสตร์ นี่ครับ นี่เป็นเกษตรศาสตร์หาศูนย์เนาะ ครับเบื้องหัวครับพี่น้อง บักยังยาวเลยครับเบื้อง โอ้เบื้องยาวก็ยาวก็ต้นนะครับ เนาะ ยาวก็ต้นเลยเบื้อง ว่าต้นน้อยๆนึงนะครับ ยาวก็ต้นก็ผมจะเห็นว่ามันยาวนี่มันโพเนาะตอนฝนตกรอบมันชะล่างดิน ผมไม่เห็นหัวอยู่ตรงเพีย ฝนมันตกเนี่ยมันเป็นร่องตัดไปเนี่ย มันขาวผมก็เลยรู้เบื้องโอ้มาไกลแท้ครับ นี่คือ ความยาวของเขานะครับ นี่คือประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักนะครับ พี่น้อง ปีนี้ อาจจะ ปลูกที่นะครับเอาไหม ปีหน้าอยากจะเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกที่โพดนะครับเบื้องหัวขี้กันเบื้องหัวนี่ หมานี่ เบื้องต้นอยู่นี่ เนี่ยครับถ้ามันน่ะมันขี้กันเลยนะครับถ้าอยู่ร่องเดียวกัน หัวที่ไปทั้งพุ่นเขาก็ยิบว่ามันไปใส่กันแล้วหรือนี่ ผมว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เบิ่งดูแล้วครับ นี่ก็คือประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักนะครับผม ผมกล้าการันตีได้เลยแล้วตอนนี้ปุ๋ยหมักนี่สิเฮ็ดให้ยาวเพราะว่าผมก็ใช้ปุ๋ยหมักมาหลาย มาหลายมาโดนเติบแล้วมาหลายเที่ยคือกันแต่ว่า มีปีนี้แหละที่ผมเริ่มเฮ็ดแบบจริงจังแล้วก็ทดลองเบิ่งแบบแท้ๆแน่นอนนะครับแล้วก็ติดตามพร้อมแต่กี้ผมเฮ็ด แบบเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ติดตามแล้วเฮ็ดแบบบ่จริงจังเนาะพี่น้องเนาะก็ฉีดตามที่มีปุ๋ยก็ฉีดไปเนาะ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหมักหลายนะครับ เดี๋ยวนี้ผม คือเอาตามกระบวนการเลยหนึ่งถึงสามเดือนเอารองพื้นเริ่มตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์รองพื้นแล้วก็หนึ่งถึงสามเดือนเลย นะครับผมใส่ ผมใส่ตัวนี้เนาะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งถึงสามเดือนเลยเนาะครับเนาะผมก็ใส่ตัวนี้เลยเนาะ พี่น้อง ก็โอ้ มันสุดยอดเนาะพี่น้องก็ถือว่าโอเคตอนนี้ผมทดลองแล้ว หนึ่งถึงสามเดือน แช่ต้นพันธุ์ ปลูกปลูกได้เดือนปลูกแล้วก็มาพ่นทั้งใบนะครับพ่นทั้งใบด้วยปุ๋ยหมักแล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยเกล็ดลงไปน้ำ เพื่อเร่งรากเร่งต้นเร่งใบเสริมไปให้เขาน้ำ ตอนตอนหนึ่งถึงสามเดือน นะครับนี่แหละครับผมประสิทธิภาพของเขา อันนี้คือสี่เดือนนะครับ นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ปุ๋ยนี่มันเฮ็ดง่ายอีหลีครับพี่น้องครับลดต้นทุนเราได้เยอะนะครับ เพราะผมเริ่มแรกเลยผมก็ต้องการที่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับผมนี่นี่มาแล้ว เริ่มได้เริ่มที่ถึงเริ่มที่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ครับผม จากที่ได้ใส่เงินใส่ปุ๋ยหลายๆก็ได้ใส่หน่อยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไว้อีกเรื่องเล่าอีกต่างๆแต่ว่าคลิปนี้มาการันตีก่อนนะครับผม การันตีของปุ๋ยหมักแล้วนะครับผมหัวยาวมากเลยเรายาวหลายพร้อมเต็มเลยครับที่ผมเบิ่ง เบิ่งมาหลายๆหม่องเบิ่งมาหลายๆต้นแล้วนะครับผม ก็เบิ่งเบิ่งกันกันไปก่อนครับผม ครับ ก็เอาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายาวแบบนี้แหละครับผมเพื่อทั้งแปลงก็เกือบเยอะนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีไปก่อนครับ